สวัสดียามเช้าแฟนบอลทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ฟุตบอลวงนอกจะมารายงานผลการแข่งเมื่อคืนในรายการที่น่าสนใจว่าคู่ไหนเป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง มาครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่ผลการแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่เป็นทางอตาลันตาเปิดบ้านชนะซาแลนิตาน่ามาถึง 4-1 จากการทำประตูของลอเรนโซปิโรล่าในนาทีที่ 10 หลุยมูเรียลในนาทีที่ 47 มาริโอปาซาลิตในนาทีที่ 52 ชาลเดอร์เคตาล่าในนาทีที่ 83 และอเล็กเซมิรานชุกในนาทีที่ 89 ส่วนตารางคะแนนนั้นตอนนี้อันดับ 1 เป็นของอินเตอร์มิลานที่มีอยู่ 41 คะแนน อันดับ 2 เป็นของยูเวนตุสที่มีอยู่ 37 คะแนน อันดับ 3 เป็นของเอซีมิลานที่มีอยู่ 32 คะแนน อันดับ 4 เป็นของโบโลญญาที่มีอยู่ 28 คะแนน อันดับ 5 เป็นของนาโปลีที่มีอยู่ 27 คะแนน อันดับ 6 เป็นของฟิออเรนติน่าที่มีอยู่ 27 คะแนน อันดับ 7 เป็นของอตาลันตาที่มีอยู่ 26 คะแนน อันดับ 8 เป็นของโรม่าที่มีอยู่ 25 คะแนน อันดับ 9 เป็นของโตริโนที่มีอยู่ 23 คะแนน อันดับ 10 เป็นของมอนซาที่มีอยู่ 21 คะแนนครับ และมาต่อกันที่ผลการแข่งขันลาลีกาสเปน ที่คิโรนาเปิดบ้านชนะอาลาเบสไป 3-0 จากการทำประตูของอาเตมโดบิกในนาทีที่ 23 และจุดโทษในนาทีที่ 59 และคริสเตียนปอตูในนาทีที่ 42 ส่วนในเรื่องของตารางคะแนนตอนนี้อันดับ 1 เป็นของคิโรนาที่มีอยู่ 44 คะแนน อันดับ 2 เป็นของเรอัลมาดริดที่มีอยู่ 42 คะแนน อันดับ 3 เป็นของบาร์เซโลนาที่มีอยู่ 35 คะแนน อันดับ 4 เป็นของแอตเลติโกมาดริดที่มีอยู่ 34 คะแนน อันดับ 5 เป็นของแอตเลติกบิลเบาที่มีอยู่ 32 คะแนน อันดับ 6 เป็นของโซซิดาที่มีอยู่ 30 คะแนน อันดับ 7 เป็นของเบติสที่มีอยู่ 27 คะแนน อันดับ 8 เป็นของเกตาเฟ่ที่มีอยู่ 25 คะแนน อันดับ 9 เป็นของลัสพัลมาสที่มีอยู่ 25 คะแนน อันดับ 10 เป็นของบาเลนเซียที่มีอยู่ 20 คะแนนครับ และเราจะลงมากันที่ผลการแข่งขันในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ ที่เป็นทางเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านแพ้เลสเตอร์ซิตี้มา 2-3 จากการทำประตูของสเตฟี่ มาวิดีดีในนาทีที่ 10 และ 50 จอร์แดนเจมในนาทีที่ 14 และ 74 และทางเดลบิวรีฮอลในนาทีที่ 21 ในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้อันดับ 1 เป็นของเลสเตอร์ที่มีอยู่ 55 คะแนนครับ อันดับ 2 เป็นของอิปสวิชที่มีอยู่ 52 คะแนน อันดับ 3 เป็นของลีดที่มีอยู่ 42 คะแนน อันดับ 4 เป็นของเซาท์แฮมป์ตันที่มีอยู่ 42 คะแนน อันดับ 5 เป็นของเวสต์บรอมวิชที่มีอยู่ 36 คะแนน อันดับ 6 เป็นของฮัลซิตี้ที่มีอยู่ 36 คะแนน อันดับ 7 เป็นของซันเดอร์แลนด์ที่มีอยู่ 33 คะแนน อันดับ 8 เป็นของเปรสตันที่มีอยู่ 32 คะแนน อันดับ 9 เป็นของวัตฟอร์ดที่มีอยู่ 31 คะแนน อันดับ 10 เป็นของนอริชที่มีอยู่ 31 คะแนนครับ และมาต่อกันที่ผลการแข่งขันซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสครับ ที่เป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านชนะ FC ปอร์โตมา 2-0 จากการทำประตูของวิกตอร์ กิโอเคเรสในนาทีที่ 11 และเปโดร กอนซาเวสในนาทีที่ 60 ซึ่งตารางคะแนนตอนนี้อันดับ 1 เป็นของสปอร์ติ้งลิสบอนที่มีอยู่ 34 คะแนน อันดับ 2 เป็นของเบนฟิก้าที่มีอยู่ 33 คะแนน อันดับ 3 เป็นของปอร์โตที่มีอยู่ 31 คะแนน อันดับ 4 เป็นของบราก้าที่มีอยู่ 29 คะแนน อันดับ 5 เป็นของวิตอเรียกิมาไรที่มีอยู่ 26 คะแนน อันดับ 6 เป็นของโมเรเรนเซ่ที่มีอยู่ 25 คะแนน อันดับ 7 เป็นของฟามาริคาลที่มีอยู่ 18 คะแนนครับ และสุดท้ายจะไปกันที่ผลการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลก ที่เป็นทางฟลูมิเนเซ่ชนะทางอัลอาลีมา 2-0 จากการทำประตูของยอนอาเรียสในนาทีที่ 71 จากลูกจุดโทษ และจอห์นเคนเนดีในนาทีที่ 90 ซึ่งเกมต่อไปในการแข่งชิงแชมป์สโมสรโลกจะเป็นการแข่งระหว่างทางแมนซิตี้กับอูราวะเรดเวลาตี 1ของวันพรุ่งนี้ครับ และนี่คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมดในค่ำคืนที่ผ่านมา ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่น ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม